ว่าจั่งใด ยินดีต้อนรับจ้า Welcome from ลาวจ้ายินดีต้อนรับนะคะ จะสิยากหยังขามน้ำโขงมาเจ้าก็ลอยที่มะข้าวน่ะลอยมา เออขามมุกดาหารก็ได้ ขามมุกดาหาร ขามมุกดาหาร อยู่ตอนนี้อยู่ไสเนี่ย อ๋อ อยู่อเมริกา
ไม่อ่ะ
ไม่เห็น โดย ปีหน้าบ่เอ้ยสิมานะสิมาไทยบ่ อ๋อ เลย เกิดเป็นแล้วก็ไทยบ้านนอก เว้นก็ออกเฮ็ดไทยเฮ็ดนา เฮ็ดเวียกอยู่บ่ตอนนี้นะทำงานหรือว่าทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆเหรอ ดีสุด ดีแล้ว อ๋อคนอยู่ในอัน หมู่บ้านนี่แหละ เขาเจ้าดีดีเด้ โดย Thank you Thank you very good.
ไปหากินใบอ้อยปัจจุบันนี่
มี มีโอกาสก็มาเด้อ
หากินหญ้ามาหากินใบอ้อย โอ้ย
ไปแล้วสิมาอยู่ไสเอ้าเจ้าถามมาหาอยู่เฮือนกับพักอยู่เฮือนนี่ตัว โอ้หลายก็มันก็มีหม้องพักอยู่เว้นว่าแล้วก็หรือว่าสิไปพักในเมืองก็ได้ คันมาดามคืนมันสิเป็นหยังบ่ได้อึดหม้องพัก อืม
บ่มาเอาเถอะ
อืมสองสามมื้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อืม
มาเลี้ยงงัวนำนาง
นางเฒ่ากำลังมาเล่นนำ เจ็บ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 นางเฒ่า เออ
ขอบคุณค่ะ จ้า สวัสดีจ้า
หลายปีแล้วนะ
จ้า
สมองสมองสมองมันไม่ค่อยความจำมันน้อยแล้ว อุบัติเหตุบ่อยตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกคืนมาก็ยังเป็นกระเทย
ตายจะได้รอบกันน่ะสิเศร้าเนาะมึงน่ะเนาะ
ตายไทรรอบกันแท้ที่เศร้าเป็นกระเทยก็ยังกลับมาเป็นกระเทยอยู่คือเก่า เป็นฉันมันพลิกไหน
กล้าว่าบ่อยากเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวซาน โอ้ย เขาเซิงให้มึงยัง
คือเลขมันใหญ่ว่าถูก ท่านเจ้าบวกลบคูณหารใช้นู่นใช้นี่ใช้นี่เหลือบ่กี่บาทนะ มื้อเช้านี่ให้ยายรวยร้อยหนึ่งกับคุณแม่ร้อยหนึ่งแค่นั้น
ไปเอาแล้วเงินถึกเลขนะ
ยังดีก็มีเอื้อยอ้ายเขาไอ้ที่ถือน้ำอยู่พอว่าคือ แล้วเขาแล้วเขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่อันเด้ มันอั้นแปดหา เลขไทยเมื่อวานนี่เด้มันนี้เลขไทยตัวมันนี้เลขไทยตัวนี้
มันนี่เลิกลาว
เออมันนี้เลขลาวมันนี้เลขลาว
ก็มานั่งเลี้ยงงัวตากแดดโอ้ย
ส่วนมากก็นั่งที่ซื้อแต่เลขไทย เลขลาวเลขเวียดบ่ค่อยได้ซื้อนานเทื่อ เงินก็ซื้ออยู่ทุกงวดเลขไทยน่ะซื้อเลขลาวบ่ค่อยซื้อเลขลาวเลขเวียดเลขลาวเลขเวียดมันออกดูโพด เลขเวียดกับเลขฮานอยกับมื้อหนึ่งห้าเทื่อ ลาวก็อาทิตย์หนึ่งสามเทื่อโอ้ยไม่เอาค่ะ
อ่ะ เฮ้ยบางเหมานี่มันสุกยัง
<laughs> อะไรนะ
บางเหมานี่สุกยัง
ไหน
หมกต้นสวรรค์
ยัง ไม่เขียวเลย อ๋อเลขที่ถูกเมื่อวานนี่เหรอ เลขทะเบียนรถเบาเสือไง ทะเบียนรถเพิ่น แต่มันอั้นแต่อยู่ไทยมันอั้นเอฟซีเขาเจ้ามันอั้นแต่เขาเจ้าบริซื้อกับเรา วันนี้เธอถือเลขเล่าบนแดงนี่ เขาได้ซื้อ อยู่พูดจะบ่แม่นเที่ยงคืนหรอไปพูดอ่ะ อ๋อ
จะไปเต้นยังเฮ้ย
จ้า จ้า ยังสวยอยู่เลยกับลูกชายเหรอโปรไฟล์เลยกับลูกชายบ่น่ะ อ๋อ พูดคมเข้มคมเว้ย
แน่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 
เนาะ เขาเข้มนะ อืม
ไปแอบส่องเบิ่งโปรไฟล์แล้ว
ยังเรียนอยู่บ่ อ๋อ อ๋อ ดีจัง ไปลูกไปไปไปเข้าโฮมลูก เราไปเราแดงจะมากินไหมไป ฮอนแดดไปไป กระสอบเงินกระสอบทอง
ไป
กระสอบเงิน
อันใดกระสอบเงินน่ะ
กระสอบทอง พี่ลูกมานะพี่ลูก มาทางหน้าพี่
ตัวนี้เด้อจ้ะมันบ่ไปนี่ ไปแม่อีนี่เบิ่ง
มาลูกมามามา
ไปไปนะแม่ของพุ่น ก็ฮู้จักความเด้อแล่นน้ำดังลอยๆอยู่ เอาเข้าโฮมเอาเข้าโฮมมันฮ้อนล่ะ
มามามาขอห่มมานอน ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
โอ้ย จะมันพาไปนั่นแหละนี่ ใบอ้อยปาดหัว โอ้ย โอ้ย มึงถือโคมยุ่งปลุกนะ ผู้บ่าวมาน่ะ โอ้ยผู้บ่าวมา
งัวบ่จ้างัวบ่จ้า
มันบ่เอางัวมาเอาแต่หมา
มาลูกมา
บ่ งัวมันบ่เอาเอาแต่หมา ว่าอยู่นี่
นี่แหละพี่น้องก็พอได้เฮ็ดพอได้แยง พอได้มีเวียกเฮ็ด
อยู่นี่ก็เย็นๆเฮ้ย อ้าสอนป่านกระเจียวนะ
เพื่อกูเฮ็ดหยังกูมึงมึงก็เป็นตาตัดถิ่มบ่จุ
บ่
ต้นไม้
บ่บ่เป็นตาตัดดอก
มันห่มก็ถือว่าดีแล้ว
เออมันเย็น มันบ่ได้โหกแต่ล่ะ คะแนนเฮาซ้อมขึ้นไปเด้
เอาตูบหรือเอาเตียงมาตั้งแค่นี้เนาะ
บ่ให้เฮาซ้อมขึ้นไปให้มันสูงๆเด้
ปีหน้าเขาก็ย้ายออกแล้วอ้อยย้ายไปอยู่ทางด้านหน้า
งานทางไหนอีกบ่
ย้าย
ป้ากระเจียวนี่ป้าดโธ่ ออกดอกเยอะ
นั่นเด้หางกระผูกเพราะว่า หางกระผูกมันเกี้ยวแล้ว โป่งเลย เฮ้ยจะไม่สะอาดมึงเด็ก
มึงจะไปห่างมันเด้อ ห่างมันบ่ได้แล้วมันของได
มาเผาเต้เช้าเช้าคุณไปเฮ้ย
สิไปไสบัดนี้
หาที่ชอบหน้าแต่ว่าเขาเห็ดแกงบุกเลย แต่ร้อยเห็ดอะไรก็
จักละกำลังเฮ็ดหยังกัน ฉันละกินข้าวแล้วฉันก็มา แน่
มื้อแรกที่มาปลูกดอกตะเวนมื้อวานคำวานปลูกแทนก่อน เอามาอันก้นมาทั้งต้นแล้วก็มาปลูกติด
หยกมาทางกระถางรถบ่ กระถางอันไหนได้ซ้ำ
บัดตกแรงก็สิใส่ท่อเดี๋ยวเฮ้ยใส่ท่อแล้วก็คูนดินขึ้นมานี่ คูนดิน
เออคำบ่ใส่ท่อบ่ได้ดอก
คูนดินนี่คิดว่าอันนี้มันต่ำอยู่นี่ แล้วเขาสิคูนถนนน่ะยังมันสูงกว่า
ตามมาเรียนแหละ ว่าบ่ตามดอกพอดีแหละอันทม พอดีกับมันนั่น
พอดีหน่อยเนาะ
อ่ะ มันเสียสูงไปในเด้ถนนก็ได้มันบ่ แม่นสิหลัก
เฮ็ดหัว
คือคือเนาะ
คือหยัง
<laughs> คือคือสาวเลี้ยงงูอะไรเลย
คือ หรือคือไม่เล่า
<laughs> แจกคือคนนี้มีค่ะ
เขานั่งซีไปใส่
ไปบ้านนอกว่าอ้าว
อ๋อ เฮ็ดกระบอกแก้เทื่อเนาะไปหาเหาะ
นางว่าจะเอาเป็ดไปให้ตุ้ยๆบ่
อ๋อ
ได้ยินว่า
ทานปลูก
ว้าวว้าว
พอได้ใช้ คือพอได้ใช้ ออกเล็กเสือเนาะ
ออกแต่จะเล็กเชื่อแล้วอ่ะ เล็กอื่นก็บ่ออกแล้วอ่ะ ออกได้แต่เล็กเสือ
ห้าแปดน้ำเหล็กไง ห้าแปดเหล็ก
ศูนย์แปดสิบแปดห้าแปดก็เล็กเสือกันยังวะ เอ้ยศูนย์ห้าบ่
ศูนย์ห้าสี่ห้าแปด
ห้าแปดห้า
ศูนย์หกสี่หกแปดหกเหล็กเสือนั่น
อืม สิ่ง เดิน
แดดพี่น้องเอ้ยพอสวยมาแล้วก็แดดแจ้แดดแจ้ง
เดินตัวนี้ครับตีบาทไปก่อนเนาะ
เอ้าตกก็บ่ตกฝนก็เลย
โอ้ย หาอยู่ห่มได้ปะ ต้องเทียงบ่ตุ่มน้อยบ่ ตุ่มน้อยสวรรค์บ่ โอ้โหมีอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าวเสียปุ๊โอ้โอ้อุ้ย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 สวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะ
อยากให้จับเอา
นี่ ไม่ใช่มันล่างโตเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เลี้ยงงัวมัม
บ้า
เพื่อน
เฮ้ยโอ้ยโอ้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 ลบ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 
มันคือสิลุก
บ่ลบเถอะเนาะ
อย่างหอบที่เนาะอย่าง
เก่งแต่ว่า เก่งแต่ว่านี่หน่อยๆเนอะ แข็งแต่นะ
เราเจี๊ยบไปใช้มาหายไปใช้ใหญ่นางคือบ่เห็น
เฮ้ย
เพื่อมาจะร้านแลนถึงร้านย่างเลยนาง
เฮ้ยเนาะ
เอาพ่อให้เถาเจี๊ยบเบิ่งเอาพ่อพ่อลูกพ่อพ่อ
อ่ะพอเลยอ่ะติงไหนติงไหนติงไหน
พ่อ เอาพ่อลูกพ่อพ่อ
อ่ะติงไหนติงไหนติงไหน อ่ะอ่ะ
อ่ะสบายดีลูกสบายดี
อ่ะสบายดีก่อนแล้ว
อ่ะสบายดีลูกสบายดีไปไป
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานแล้วยิ้มหวานเร็ว
ยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน
อ่ะยิ้มหวานเร
เอาไว้สบายดีลูกส็บายดี
ว อ่ะยิ้มหวานก่อนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีเลย
ใหญ่มากแล้วผมสบายดี
อ่ะยิ้มหวานเร็วยิ้มหวาน
เก็บไปไม่ได้เลย
ยิ้ม
อ่ะสบายดี อ่ะสบายดีลูกสบายดีสบายดี
อืมอืมอืม
ไปไว้
ให้อย่างเงี้ยคอยปะนี่ฮะให้คอยยัง ฮะ แน่จะไปตีคอยยังแบบเนี้ย บอก อีแม่ไปใส่เลยอีแม่ไปใส่
ถามดูเท้าเจี๊ยบแขวเจ้าคือออกไว้ใช่ค่ะ มันหักบ่น่ะ
มันหัก
ยังยังอยู่
ยัง
เออ
หน่อยนึง อืมแขนกระดูกไก่
เอาออกซะไปใส่ไหมเอาออกแล้วใส่ไหม
โอ้ยไปใส่มาพันหนึ่งกับ บริกุ้มหอดมือ
เอา
ไปใส่มา
แล้วมันเป็นอย่าง
<laughs> มันออก
โอ้
ฮ่า
คือบุหรี่แท้
นะ มันกามติดบดี
โอ
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นสวรรค์เลยไปสิขึ้นไม่ได้ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ติดเลย
้ คือไปติดไหม
ว่าจะไปติดไหม
นั่นมองอื่นกับบ่ติดเนาะมันอยู่ในแขวยิงนะเขาเขาหายใช่
มืดแท้ มืดแท้
เมื่อแล้ว
มืดแท้เฮ้
สบายดีลูกสบายดี
สวัสดีกันเร็วๆสบายดีกันเร็วๆ
สบายดีลูกสบายดีไว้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  ไว้ลูกไว้ เอาพอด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 แถวเบอร์พอดนิ่งเน่านิ่งเน่านิ่งเน่า
อันนิ่งนาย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 
เนี่ยนิ่งเน่านิ่งเน่านิ่งเน่า เนี่ยนิ่งเน่านิ่งเน่าเนี่ยคือพอดเลย
ฮะ
ตึงจะตึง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 ตึงโยเลยนะ
มันระบบอนาคต ติงนาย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 
ตึงจะตึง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 ตึง
ติงจะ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 เด่นให้นี่ไปเดี๋ยวโอ้ โอ้ โอ้
นั่นนะห้องไม่เท่าจะไปไหวเอาได้ห้องไม่เท่าได้
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ย ว้า ว้า
ไอเฮ็ดเชื้อดูเฮ็ดเชื้อเถาเจี๊ยบเบิ้งเช้าเฮ็ดเชื้อเชื้อลูกเฮ็ดเชื้อ
ว้า
ไอเฮ็ดเชื้อลูกเฮ็ดเชื้อ
อุ้ย อุ้ย
เฮ็ดเยอะ
อุ้ย
ไอเฮ็ดเชื้อเฮ็ดเชื้อลูกเฮ็ดเชื้อเฮ็ดเชื้อ
อืมอืม อุ้ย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 
ไอเฮ็ดเชื้อลูกเฮ็ดเชื้อลูก
โอ้ย
ไอเฮ็ดเชื้อลูกเฮ็ดเชื้อลูก
เฮ็ดเสือหลอกลูกเฮ็ดเสือหลอกลูก
ไอเฮ็ดเชื้อลูก
เฮ้ย
เอาเฮ็ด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 
เฮ้ย
เอาเฮ็ดดูเฮ็ดเจือเฮ็ดเจือดู
เฮ้ย
เอาเฮ็ดเฮ็ด
อือ
เอาเฮ็ดลูกเฮ็ดดู เอาเฮ็ดเจือดูเฮ็ดเจือดูเอาเฮ็ดเจือเจ้าเจ้าเบิ่งเอามา
ไม่อยากเล่นเลย
เอาเฮ็ดเจือลูกเฮ็ดเจือ
เดี๋ยวแม่เปิ้ลเนาะ
อยากหยอกอยากหยอกกล้อง
เออ ไปเจาะกล้อง
เห็นกล้องอยากหยอก เห็นกล้องอยากหยอกได
อ้าว นี่นี่นี่ไผเนี่ยไผวะผู้ใดวะ ผู้ใดวะคืองามแต่วะ อุ้ยงามแต่วะโอ้
เอาอย่าเฮ็ดเฒ่าอย่าเฮ็ดเฒ่าลูกอย่าเฮ็ดเฒ่าน่าน่าน่า
โอ้ ตีมือปะหัว
นางเคยเห็นบ่จื้อบ่
ตีมือปะหัวบ่เอ้ยตีเรียกปะหัวบ่เฮ้ย
มื้อนี้เอาอีหลีได้
เอา เอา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 
ฝนตกก็บ่ตกเฮ็ดสิออกมันก็บ่ออก
บะ อืม นั่น มันอันนั้นมันแสงแดดมันส่องมันนั่นนะคะมัน พี่น้องก็กินมันก็เก็บภาพบรรยากาศไว้สำหรับกันนะจ้าขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมด้วยค่ะ
สบายดี
เฮ้ยสวัสดีกันเลยเลยสวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าก่อนเลย
สบายดีลูกสบายดี สบายดีลูกสบายดี
อุ้ย สวัสดีจ้าก่อนเลยค่ะโอ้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 ยังนั่นน่ะ ตัวไรนั่นน่ะ ไปเลยบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บายบายลูกบายบาย
บ๊ายบาย
บายบายเธอบ่อยากเฮ็ดเธออยากเฮ็ดบายบาย
อืมไปแล้วจ้าบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบา
อ่ะบายบายลูกบายบายบายบา
ย
ย